All right, have you ever seen a more chill airport in your entire life? Like, all right, there's behind me, this is the gate area, but like, check this out.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องกรองมาเล่า ที่เราจะมาขุดคุยเรื่องราวความภาคภูมิใจของไทย ที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณเกาะสมุย ที่ที่ไม่ได้มีแค่ทะเลสวย แต่ยังมีสนามบินที่กำลังสร้างความตกตะลึงให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ จนพวกเขาต้องยกให้เป็นสนามบินที่เจ๋งที่สุดในโลก ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่มาจากหัวใจของการออกแบบและบริการแบบไทยแท้ ที่สะท้อนซอฟต์พาวเวอร์อันทรงพลัง เรื่องนี้ไม่ได้มาจากการจัดอันดับของนิตยสารหรูๆ แต่มาจากปากของนักเดินทางจริง ๆ ที่เพิ่งลงเครื่องมาจากสมุย และคลิปไวรัลของเราก็ยืนยันอย่างเป็นเอกฉันท์ ในคลิปวิดีโอแรกที่เรานำมาเปิดนี้ มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งยืนอยู่กลางสนามบินสมุย ด้วยสีหน้าประหลาดใจกึ่งตลก เขากำลังจะบอกเล่าประสบการณ์สุดช็อกที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเขา ซึ่งผมขออนุญาตเล่าตามจริงแบบคำต่อคำเลยนะครับ โอเค ผมต้องบอกคุณก่อนเลยนะ ในชีวิตนี้คุณเคยเห็นสนามบินที่ชิลไปกว่านี้อีกไหม ผมสาบานเลยว่าไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือสนามบินที่ดีที่สุดในโลกจริง ๆ คุณดูนี่สิ นี่คือบริเวณประตูทางออกขึ้นเครื่องนะครับ ไม่ใช่คลับหรูหรือสระว่ายน้ำส่วนตัว แต่มันคือที่ที่เราต้องมานั่งรอเครื่องบิน ปกติเราต้องนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมติดแอร์เย็นเจี๊ยบ เสียงดัง ฟังเสียงประกาศที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ดูที่นี่สิ เขาเปิดโล่ง เปิดโล่งให้คุณสัมผัสกับลมธรรมชาติ มีหลังคามุงจาก มีไม้เลื้อย มีบ่อปลา แล้วไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์นะ สิ่งที่ผมตะลึงที่สุดคือ คุณเห็น beanbag พวกนี้ไหม เขาชี้ไปที่ beanbag สีสดใสบนพื้นหญ้า และชิงช้า มีใครเคยรอขึ้นเครื่องบินด้วยการนั่งแกว่งชิงช้าบ้าง พระเจ้าช่วย แล้วทีนี้ผมคิดว่ามันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ พวกเขาให้เรามานั่งชิลติดกับรันเวย์เลย ไม่มีรั้วสูงทึบ ไม่มีอะไรมาบังวิว มันเหมือนเรากำลังนั่งปิกนิกดูเครื่องบินขึ้นลงเลยครับ นี่มันสุดยอดแห่งความไว้วางใจที่สนามบินมีให้กับผู้โดยสารจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่จบนะครับ ไฮไลท์ของจริงคือตรงนี้ต่างหาก พวกคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆแต่ที่สนามบินแห่งนี้ พวกเขาทำ Courtesy Corner ครับ มันคือมุมบริการฟรี คุณเข้าใจคำว่าฟรีไหมครับ มีทั้งกาแฟสด ช็อกโกแลตเย็น น้ำผลไม้ปั่น น้ำเปล่า และขนมมอบอีกมากมาย คุณสามารถเลือกหยิบได้เลยโดยไม่เสียเงินสักบาท นี่คือไทยแลนด์ นี่คือสิ่งที่ไทยแลนด์มอบให้กับนักท่องเที่ยว มันไม่ใช่แค่สนามบินที่ดี แต่เป็นการต้อนรับที่มาจากหัวใจจริง ๆ ผมยกให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วครับ จบนะ และสิ่งที่ตอกย้ำความรู้สึกประหลาดใจของชาวต่างชาติคนแรก ก็คือคลิปที่ สอง ที่เราจะมาดูกันต่อเลยครับ หากชายคนแรกประหลาดใจกับความใจดีของคนไทย คลิปนี้จะพาเราไปสัมผัสถึงบรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกว่า นี่ไม่ใช่สนามบิน แต่นี่คือรีสอร์ทส่วนตัว ชายชาวต่างชาติคนนี้เปิดเรื่องมาอย่างชัดเจนด้วยการประกาศว่า นี่อาจจะเป็นสนามบินที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ได้ แล้วเขาก็แพนกล้องให้เราเห็นภาพความจริงที่เขาเจอในสนามบินสมุย เขาชี้ให้เห็นลานพักผ่อนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยบีนแบ็กสีเหลืองและสีส้ม กองอยู่บนพื้นหญ้า นี่คือพื้นที่นั่งพักผ่อนที่เขาได้ใช้บริการ ชิงช้ากับวิวเครื่องบิน เขาไม่ได้แค่เจอชิงช้าเหมือนคลิปแรก แต่เขายังโชว์ให้เห็นภาพที่เครื่องบินกำลังเตรียม take off หรือ planes are right there อยู่ใกล้ๆ ในระยะที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นกำลังนั่งแกว่งชิงช้าชิลๆอยู่ข้างหน้า เขาเน้นย้ำว่ารอบตัวเขาเต็มไปด้วยต้นมะพร้าว และทุกอย่างคือความสดชื่น เขาแสดงความประทับใจซ้ำๆว่ามันสุดยอดไปเลย pretty cool และนี่มันดีมาก this is nice ความผ่อนคลายระดับสูงสุดจากมุมมองของผู้หญิงที่มากับเขา เธอบอกว่าเธอสามารถเอนตัวลงไปในบีนแบ็กนุ่มๆ ได้สบาย และยอมรับว่าอาจจะหลับไปเลยก็ได้ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่มีทางเกิดขึ้นในสนามบินอื่น ๆ ที่มักจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียด ความเซอร์ไพรส์เรื่องความปลอดภัย และสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจที่สุดคือ มันแทบไม่มีสิ่งกีดขวางใด ๆ แยกผู้โดยสารออกจากรันเวย์เลย นี่แสดงให้เห็นถึงความไว้ใจที่สนามบินมีต่อผู้โดยสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากกฎระเบียบที่เข้มงวดของสนามบินนานาชาติอื่น ๆ ทั่วโลก คำพูดและการยืนยันที่สอดคล้องกันจากนักท่องเที่ยวสองกลุ่มนี้ แสดงให้เห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ด้านการบริการและสุนทรียภาพของไทยนั้น สามารถเอาชนะความอลังการของสนามบินหลายแห่งทั่วโลกได้ เรามาเจาะลึกไปทีละส่วนครับ
หากสนามบินในโลกส่วนใหญ่นำเสนอประสบการณ์ที่เย็นเยียบและเป็นห้องสี่เหลี่ยม สนามบินสมุยเลือกที่จะเป็นสวนสวรรค์เขตร้อนที่โอบกอดผู้มาเยือนไว้ด้วยความอบอุ่น การออกแบบนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ด้านดีไซน์ที่ใช้ความเรียบง่าย เอาชนะความอลังการ สนามบินสมุยซึ่งบริหารโดย Bangkok Airways ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Open Air Airport ที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมอย่างที่สุด การออกแบบอาคารแบบศาลาเปิดโล่ง ที่ใช้หลังคามุงจาก และโครงสร้างไม้ คือการแสดงออกถึงซอฟต์พาวเวอร์ด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนที่ชาญฉลาด เพราะเป็นการนำภูมิปัญญาการสร้างบ้านเรือนเขตร้อนมาใช้ ลดความจำเป็นในการใช้เครื่องปรับอากาศ และลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้มหาศาลทำให้การรอเครื่องไม่ได้หมายถึงการหายใจในอากาศเก่าๆ แต่เป็นการรับลมทะเลที่บริสุทธิ์ นักท่องเที่ยวทุกคนต่างบอกว่าที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรีสอร์ทมากกว่าสนามบิน หนึ่งในคอมเมนต์กล่าวว่า ฉันชอบแนวคิดแบบเปิดโล่ง มันรู้สึกเหมือนอยู่ในรีสอร์ท และนี่คือสิ่งที่คุณจะคาดหวังจากเกาะสวรรค์ การจัดสวนเขตร้อนที่เต็มไปด้วยต้นมะพร้าว ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของเกาะสมุย ในฐานะจุดหมายปลายทางแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง สิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องประหลาดใจคือ ความไว้ใจและความกล้าหาญในการออกแบบ การที่สนามบินกล้าจัดวาง beanbag และชิงช้าไม้ในลานหญ้าที่มองเห็นรันเวย์ได้ชัดเจน สะท้อนถึงซอฟต์พาวเวอร์ด้านความเชื่อมั่น มันแทบไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆแยกผู้โดยสารออกจากรันเวย์เลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในระบบจัดการความปลอดภัยที่ถูกออกแบบมาอย่างดี ความผ่อนคลายนี้เปลี่ยนช่วงเวลาที่ถูกมองข้าม ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในความทรงจำของนักท่องเที่ยว
หากสถาปัตยกรรมทำให้สมุยโดดเด่น ซอฟต์พาวเวอร์ตัวที่ สอง ที่ทำให้สนามบินแห่งนี้ถูกยกให้เป็นที่หนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลก คือหัวใจในการบริการที่สะท้อนผ่าน Courtesy Corner ในโลกของสนามบินพาณิชย์ที่ทุกอย่างคือการทำกำไร สนามบินสมุยเลือกที่จะรวมการบริการชั้นเลิศนี้ไว้ในค่าโดยสาร ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากที่อื่น นี่คือการตอกย้ำซอฟต์พาวเวอร์ด้านอัธยาศัยไมตรีที่โลกหลงรัก ลาวช์ที่ดีที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวถึงกับเปรียบเทียบมุมบริการนี้กับลาวช์ระดับพรีเมียมที่ต้องเสียเงินเข้า อ้างอิงจากคอมเมนต์ลาวช์ฟรีที่ดีกว่าลาวช์เสียเงินของหลาย ๆ ที่ และฉันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในสนามบิน และนี่คือการบริการผู้โดยสารที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา นี่คือการพิสูจน์ว่าการให้ด้วยใจจริงที่รวมอยู่ในค่าบริการ มีคุณค่ามากกว่าความหรูหราอลังการใด ๆ การสร้างความรู้สึกแขกของบ้าน การจัดมุมอาหารว่างและเครื่องดื่มที่หลากหลาย เช่น กาแฟสด ช็อกโกแลตเย็น น้ำผลไม้ ขนม โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในบริเวณ gate area คือการแสดงออกถึงวัฒนธรรม ใจดี หรือใจดีของคนไทยอย่างแท้จริง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนได้รับการดูแลในฐานะแขกของบ้าน ไม่ใช่แค่ผู้บริโภค นอกจากของว่างแล้ว ยังมีการนำเสนอน้ำมะพร้าวสดที่มีสัญลักษณ์ของสมุย ซึ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ไทยในฐานะดินแดนเขตร้อนที่อุดมสมบูรณ์ และทำให้ประสบการณ์ในสนามบินสมุยบริบูรณ์ ความสำเร็จของ Courtesy Corner ทำให้เกิดการตั้งคำถามในประเทศอื่น ๆ ว่าทำไมสนามบินของพวกเขาจึงไม่สามารถทำแบบนี้ได้ หนึ่งในคอมเมนต์กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่สนามบินทั่วโลกควรทำตาม การที่ประเทศไทยสามารถเป็นผู้ริเริ่มและกำหนดสถานะใหม่ทางด้านการบริการด้วยหัวใจได้เช่นนี้ คือความภาคภูมิใจที่ต้องได้รับการยกย่อง การที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกยกย่องให้สนามบินสมุยเป็นที่สุดของโลก มาจากจุดแข็งที่แตกต่าง คือการออกแบบที่กลมกลืนกับธรรมชาติ และความจริงใจในการบริการแบบ Thai Hospitality ซึ่งสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนและลึกซึ้งในระดับสากล สำหรับช่องกรองมาเล่า เราขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนภาคภูมิใจในความสำเร็จนี้ และเชื่อมั่นว่าเมื่อเรานำเสนอความเป็นไทยด้วยหัวใจและความคิดสร้างสรรค์ เราก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดในโลกได้เสมอ แล้วคุณล่ะครับ สนามบินไหนสร้างความประทับใจอะไรให้กับคุณบ้าง มาร่วมแชร์ความภูมิใจนี้ และติดตามเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่น่าสนใจในตอนต่อไปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกรองมาเล่า เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวความภาคภูมิใจของเราครับ